สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earth แปดแปดสี่ นะครับนะช่องที่จะมารีวิวเทคนิคต่างๆนะครับรวมถึงอัปเดตต่างๆของเกม Marvel Future Fight นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในหัวข้อนะครับการ combo ลดพลังงานป้องกันนะครับนะลดพลังป้องกันของบอสในนะครับในบอส Ultimate นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมต้องขอพูดถึงบอสนะครับที่ เป็นบอส Ultimate ก่อนนะครับในฝั่งของแก๊งธานอสนะนะครับผมจะพูดแค่ในแก๊งของธานอสนะครับ โดยนะครับนะบอสทุกตัวนะครับใน World Boss Ultimate เนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าพลังป้องกันนะครับหรือว่า All Defense นะครับซึ่งไอ้พลังป้องกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้บอสชั้นสูงๆนะครับในบอส Ultimate นะครับชั้น แปดสิบ เก้าสิบ หรือว่าชั้น เก้าสิบเก้า เองนะครับซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของของเกมณขณะนี้นะครับนะมันมันถึกนะครับมันตายยากนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราตีบอสชั้นสูงๆเนี่ยนะครับ เลือดบอสเนี่ยแทบจะไม่กระดิกเลยนะครับไม่ว่าจะกด skill หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนะและวันนี้นะครับนะผมก็จะมาพูดถึง trick นะครับนะในการ combo นะครับหรือว่ากด skill ในการลดพลังป้องกันนี้นะครับนะให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะซึ่งอาจจะเหลือศูนย์เลยก็ได้นะครับนะโดยนะครับในการที่จะลดพลังป้องกันเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราตีบอสโดยที่บอสไม่มีพลังป้องกันก็คือตีแค่บอสที่มีแต่เลือดนะครับนะดังนั้น damage ที่บอสจะได้รับนะครับนะก็จะทำให้ เอช พี หรือว่าเลือดของบอสเนี่ยไหลพลั่งพลูดุจสายน้ำนะครับแต่ต้องขอพูดก่อนได้ว่านะครับไอ้เทคนิคเนี้ยนะครับจะใช้ได้แก่ตัวละครที่เป็น Black Order นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นลูกน้องของธานอสไอ้สี่ตัวนะครับก็จะมี Proxima Midnight Corvus Glaive นะครับนะ Black Dwarf นะครับหรือว่า Cold Obsidian แล้วก็ Ebony Maw นะครับนะ และก็เทคนิคนี้ใช้กับธานอสไม่ได้นะครับเพราะธานอสเนี่ยมันไม่มันต้านลดพลังป้องกันนะครับมันไม่ติด debuff ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะจึงขอพูดถึงแค่สี่ตัวนะครับซึ่งในการที่จะ combo step นี้นะครับนะเราก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนหรือว่า ห้า step ด้วยกันโอเคนะครับเราจะมาร่วมส่งวิญญาณนะครับ Black Order ทั้งสี่นะครับลูกน้องของธานอสให้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับว่าการ combo ชุดนี้นะครับมันมี step ยังไงบ้างนะครับ อ่าเรามาดู step ที่หนึ่งนะครับนะ step ที่หนึ่งก็คือตัวละคร damage ที่เราจะต้องมีนะครับซึ่งในการ combo ชุดนี้นะครับตัวละคร damage ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากนะครับเป็นตัวละครที่สามารถโดยลักษณะของตัวละคร damage นะครับที่เหมาะสำหรับการ combo ชุดนี้นะครับหนึ่งก็คือ skill ultimate นะครับนะหรือว่า skill tier สามเนี่ยต้องแรงนะครับต้องแรงนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละคร tier สามก็ได้นะครับเป็นตัวละครธรรมดาก็ได้แต่ขอเน้น skill ที่มันแรงๆนะครับถ้าไม่ใช่กรณีที่ไม่ใช่ตัวละคร tier สามนะนะครับนะอันนี้คือสิ่งแรกเลยต้องแรงนะครับสองคือ ซี ดี พี ที่ใช้นะครับนะขอย้ำนะครับต้องเป็น ซี ดี พี of Energy นะครับหรือว่าเกียร์แดงนะครับไม่งั้นก็เป็น ซี ดี พี of Judgment นะครับสำหรับตัวละครโจมตีธาตุนั่นเองนะครับนะแต่ก็มีปลอนะครับปลอที่หนึ่งบอกว่าไอ้ลูน่าสโนเนี่ยนะครับใช้เกียร์ม่วงนะครับก็ได้ผลดีนะครับก็ได้ผลดีเหมือน ดีกว่าเกียร์แดงด้วยซ้ำนะครับ เพราะลูน่าสโนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราต้องตัด skill มันบ่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นลูน่าสโนเนี่ยเราใช้เกียร์ม่วงดีกว่านะครับนะส่วนปลอที่สองนะครับนะเกียร์ชมพูนะครับนะ ซี ดี พี of Destruction นะครับนะหรือเกียร์ม่วงนะครับนะ ซี พี of Range หรือว่าเกียร์ One Time แบบธรรมดานะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับเกียร์ม่วงนะไม่ใช่อาจจะไม่แรงเท่ากับเกียร์แดงนะนะครับนะขอย้ำให้เป็นเกียร์แดงนะครับนะหรือว่าเกียร์โจมตีธาตุก็ได้นะครับนะโดยลักษณะของตัวละครนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ ห้า ตัวหลักๆที่ใช้การ combo ชุดนี้ได้ดีเลยหนึ่งก็คือชาร์ลอนโรเจอร์อันนี้ดีมากดีแบบดีสุดๆนะครับแล้วก็ ลูน่าสโนนะครับมิสเตอร์แฟนตาติกนะครับไซคลอปนะครับแล้วก็ เคเบิลนะครับก็สามารถใช้ combo ชุดนี้ได้นะครับแต่เคเบิลเนี่ยมันเป็นตัวละคร tier สองนะดังนั้นการ combo เนี่ยก็จะลักษณะพิเศษหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับส่วนให้ตัวละครรองลงมานะครับที่พอใช้ได้นะครับที่พอใช้ได้นั่นก็คือ ตัวของเนมอร์นะครับจีนเกรย์นะครับควิกซิลเวอร์ อโพคาลิปแล้วก็ธานอนนะครับไอ้พวกนี้พอใช้ได้นะครับเพราะว่า skill ของไอ้พวกนี้มันมันแรงก็จริงนะครับแต่มันจะช้านะครับมันช้ามันไม่ทัน จังหวะเอฟเฟกของเกียร์แดงนะครับก็คือเอฟเฟก one time เนี่ยมันไม่ทันนะครับมันไม่ทันแต่ก็สามารถพอใช้ได้นะครับนะแล้วก็เกียร์แนะนำก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเน้นเป็นเกียร์แดงกับเกียร์โจมตีธาตุนะครับนะแต่ไอ้เกียร์รองพอใช้ได้ก็คือเกียร์ชมพูแล้วก็เกียร์ม่วงนะครับแล้วก็เกียร์ one time ธรรมดาอันนี้พอใช้ได้นะครับโอเคนี่ก็คือ step แรกนะครับที่เราต้องมีก่อนเลยนะครับเราต้องมีก่อนเลย ต่อไปใน step ที่สองนะครับนั่นก็คือ Striker ที่ต้องมีนะครับ Striker เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหรือว่าสิ่งสำคัญหลักนะครับที่จะทำให้เราตีบอสได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือมันจะมี Striker บางตัวนะครับที่มันจะออกไปลดพลังป้องกันของบอสนะครับนะซึ่งผมจะแนะนำอยู่ สอง ตัวที่ต้องมีนะครับย้ำเลยนะครับที่ต้องมี หนึ่ง ก็คือ Weapon Hex นะครับอาจจะไม่เป็น tier สองก็ได้เป็น tier หนึ่งก็ได้ขอแค่ หก ดาวนะครับให้มันออกมาใช้ skill สี่นะครับโดย Weapon Hex เนี่ยนะครับจะลดพลังป้องกันนะครับทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซ้อนทับได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดก็คืออะไรขึ้นอยู่กับการตีนะครับถ้า Weapon Hex เนี่ยมันออกมาตีหลายฮิตนะครับมันก็จะซ้อนทับไปเรื่อยๆนะครับทีละ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องมีนะครับนั่นก็คือ Captain America นะครับนะ Uniform Hydra Supreme นะครับก็จะออกมากด skill สี่นะครับลดพลังป้องกันทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนทับสูงสุดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวนี้ย้ำต้องมีใน Striker นะครับนะต้องมี Striker ส่วน Striker อีกสามตัวนะครับนะถ้า ตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่ damage ไม่พอนะครับเราต้องอาศัยการ combo หลายๆรอบเนี่ยเราอาจจะอาศัย Striker ที่ออกมาลด cold skill นะครับนะลดเวลา cold skill ก็ได้เอามาสักสองตัวนะครับหรือเราอาจจะเลือก Striker ที่เอามา buff damage สำหรับตัวละครที่ damage มันแรงอยู่แล้วนะครับ buff damage ให้วายร้ายสูงขึ้นนะครับนะอย่างเช่นธานอสหรือว่า Silver Surfer อย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้นะครับนะแล้วก็ เพื่อให้การเล่นง่ายนะครับ เราก็เอา Striker หยุดบอสมาสักตัวหนึ่งนะครับ เอา Striker หยุดบอสมาสักตัวหนึ่งนะครับ โดยทีมที่ผมจะจัดเนี่ยนะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ ผมก็จะเอาเอ่อ Quick ไม่ใช่ Quicksilver Silver Surfer แล้วก็ Thanos นะครับ เป็นตัว buff damage นะครับนะเพิ่มโจมตีไวร้ายอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Apocalypse นะครับ เป็น Striker มาหยุดบอส แล้วก็ Striker หลักอีก สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Weapon Hex กับ Captain America นะครับ นี่ก็คือ step ที่สองนะครับนะเมื่อได้ step ที่ สอง กับ step ที่ หนึ่ง ปุ๊บนะครับ เราก็จะไปดูที่ step ที่ สาม กันเลยนะครับ step ที่สามนะครับนะก็คือการเก็บ skill tier สามนะครับแล้วก็การรอจังหวะหรือว่ากะจังหวะนะครับนะโดยใน step นี้นะครับเราพยายามที่จะพยุงตัวเองนะครับนะพยายามต่อสู้นะครับเพื่อไม่ให้เราตายนะครับเพราะว่าบอสด่านสูงๆเนี่ยโดยเฉพาะด่าน เก้าสิบเก้า นะครับด่านสูงสุดของมันเนี่ยนะครับเราจะถูกตีตายไวมากนะครับถูกบอสตีครั้งเดียวก็ตายเลยก็มีนะครับหรือว่าถูก debuff ของด่านก็ตายเลยก็มีนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวละครที่มันไม่มีฟื้นฟูนะครับหรือว่าเด้งเลือดนะพวก Mister Fantastic นะครับเนมอร์พวกเนี้ยนะครับนะมันไม่มีมันไม่มีเด้งเลือดนะครับดังนั้นก็ต้องระวังหน่อยนะครับนะโดยพยายามเก็บนะครับ skill tier สามให้ได้เต็มหรือว่าเกือบเต็มนะครับนะแล้วรอจังหวะนะครับนะที่ Effect Gear นะครับจะติดนะครับโดยนะครับ Effect Gear เนี่ยเราจะสามารถมองได้ที่มุมบนซ้ายของจอเกมนะครับมันจะเป็นเอฟเฟกขึ้นมาหลายอันนะครับโดย Effect Gear นะครับมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับนะเป็นรูปเกาะนะครับเป็นรูปเกาะนะครับนะถ้าเป็น ซี ดี พี สี สีแดงนะครับหรือว่า ซี ดี พี โจมตีธาตุเนี่ยมันจะมันจะมีเอฟเฟกประมาณ ห้า วินาทีนะครับนะโดยตอนที่มันยังไม่ติดนะครับมันจะเป็นสีเทาถ้าติดแล้วมันจะเป็นสีเขียวแต่เราอย่าพึ่งให้มันติดนะครับนะเวลาตอนที่เราเก็บ skill tier สามเนี่ยมันเกือบเต็มแล้วอย่าพึ่งให้มันติดนะครับนะมันจะ ถ้ามันเป็นสีเทาเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับแล้วมันจะกลับมาติดอีกนะครับนะดังนั้นเราอย่าพึ่งมันติดนะถ้ามันติดแล้วก็ปล่อยไปนะครับรอรอบใหม่นะครับนี่ก็คือ step ที่สามนะครับนี่ก็คือ step ที่สาม ต่อไปนะครับ step ที่สี่นะครับถือว่าเป็น step ที่สำคัญมากๆนะครับนะผมจะเรียก step นี้ว่าการ combo ลดพลังป้องกันนะครับซึ่ง step นี้นะครับต้องอาศัยประสบการณ์นะครับแล้วก็การกะจังหวะที่แม่นยำพอสมควรนะครับนะโดยมันจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับหลังจากที่เราเก็บ skill tier สามเต็มแล้วนะครับหรือเกือบเต็มนะครับแล้วคอยจังหวะ effect gear จะติดเนี่ยเราก็ขั้นตอนแรกนะครับเรากดโค skill นะครับไอ้ปุ่มสีม่วงเนี่ยกดโค skill ปุ๊บจากนั้นขั้นตอนที่สองเรากดรับ buff จาก skill ที่มันมี buff ให้นะครับอย่างเช่นชารอนโรเจอร์เนี่ยมันจะมี buff skill ห้าเราก็กดเอา buff ตัวนั้นก่อนนะครับจากนั้นแล้วกด skill tier สามนะครับให้ได้ก่อนหรือพอดีกับที่ effect gear มันติดนะครับนะ effect gear มันติดโดยเฉพาะเกียร์แดงเนี่ยต้องพยายามกด skill tier สามก่อน effect gear จะติดนะครับเพราะว่าเอฟเฟกของเกียร์แดงเนี่ยมันเป็นเกียร์ one time ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเรา กดก่อนหรือว่ากดหลัง one time มันติดเนี่ยนะครับนะ one time ตอนนั้นจะหายไป damage ก็ไม่มีผลนะครับเอฟเฟกต์เกียร์ก็ไม่ได้ทำงานนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์โจมตีธาตุเนี่ยเรากดก่อนหรือว่ากดพอดีกดหลังก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ one time นะครับมันติดตลอดเวลานะครับแต่ one time ไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในในเรื่องของ ซี ที พี ที่ใส่นะครับ นะครับจากนั้นกดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็มาดู step ที่ห้ากันนะครับแต่ก่อนที่จะไป step ที่ห้าผมขอบอกไว้ก่อนนะครับกรณีที่ตัวละครที่เราเลือกเป็นตัวละคร damage หลักเนี่ยมันไม่มี skill buff นะครับเราก็ทำขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือกดโค skill นะครับจากนั้นก็กด skill ที่สามก่อนหรือให้พอดีกับที่เอฟเฟกต์เกียร์จะติดนะครับนะซึ่งมันจะเป็นผลลัพธ์ของ step ที่ห้าก็คือ ตูมนะครับ damage มหาศาลที่จะทำต่อบอสนั้นมากมายเหลือเกินนะครับมากมายเหลือเกินจากนั้นนะครับนะเราเราดู damage นะครับนะผมทดสอบเนี่ยผมทดสอบกับ Black Dwarf ด่าน เก้าสิบเก้า นะครับชั้น เก้าสิบเก้า โดยใช้ชารอนโรเจอร์นะครับนะผลการ combo ชุดแรกนะครับรอบแรก loop แรกนะครับจาก สิบเจ็ด หลอดเหลือเพียง เจ็ด หลอดนะครับลดไป สิบ หลอดนะครับลดไป สิบ หลอด แล้วก็ combo รอบที่สองนะครับจาก เจ็ด หลอดก็เหลือ ศูนย์ หลอดเลยครับโดย combo แค่ สอง รอบใช้เวลาไปแค่ ห้าสิบเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับนี่ก็คือการจัดตัวละครที่แบบจัดเต็มเลยนะนะครับ lead sup จัดเต็มนะครับเราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสจะตายนะครับนะจนกว่าบอสจะตายนะครับทำขั้นตอนที่สามถึงขั้นตอนที่ห้าวนไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปตอนที่ ผมอธิบายตามวิดีโอนะนะครับผมอาจจะทำไว้หลายตัวนะครับผมจะทอบทดสอบนะครับทดสอบให้ดูสัก สามสี่ ตัวนะครับ สามสี่ ตัวนะฮะตัวแรกก็จะเป็น ชารอนโรเจอร์นะครับแล้วก็จะมา ลูน่าสโนนะครับไซคลอปนะครับแล้วก็มิสเตอร์แฟนตาติกก็แล้วกันอ่ะสี่ตัวสี่ตัวนะครับผมจะทดสอบให้ดูสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับ โอเคนะครับขั้นแรกมาดูทีมที่ผมจัดนะครับผมจัดแบบจัดเต็มนะครับโดยการให้ นิกฟิวรี่เป็น lead นะครับแล้วก็ชารอนเป็นตัว damage หลักแล้วก็มีไวฟ็อกเป็นตัว sup ให้ด้วยนะครับลงคูออฟซิเดียนนะครับหรือว่าแบ็กดรอปด่าน เก้าสิบเก้า นะครับนะผมจะลงให้ได้ภายใน หนึ่ง นาทีนะครับลงให้ได้ภายใน หนึ่ง นาทีนะครับเรามาดู Striker ที่ผมใส่ให้ไปนะครับนะ Striker ที่ผมใส่ให้ไปนะครับก็จะมี Silver Surfer นะครับแล้วก็ Thanos นะครับเป็นตัว buff damage นะครับเอ่อทำให้ความเสียหายต่อไวรัสเพิ่มขึ้นอีกตัวละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ เอ่อ Apocalypse นะครับนะเป็น Striker เอาไว้หยุดบอสนะครับแล้วก็ Striker หลักอีกสองตัวนะครับคือ Weapon Hack แล้วก็ Captain America นะครับเอ่อ Hydra Supreme นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ combo กันเลยนะครับโอเค อ่า step ที่สามนะครับนะเราพยายามเก็บนะครับนะ skill tier สามก่อนนะครับเราพยายามเก็บ skill tier สามก่อนนะครับทำไงก็ได้นะพยายามหลบ debuff ของด่านไว้ด้วยนะครับเก็บ skill tier สาม หลังจากนะครับที่เราเก็บ skill tier สามได้เกือบเต็มหรือว่าเต็มนะครับเราก็มาเริ่มทำการ combo นะครับนะ combo ลดพลังป้องกันนะครับนะโดยการกดโค skill ปุ่มสีม่วงก่อนนะครับนะกดโค skill ปุ่มสีม่วงก่อนปุ๊บ จากนั้นนะครับกดรับ buff นะครับนะแล้วกด skill tier สามนะครับแล้วก็ตู้ม โอเคนะครับเห็น damage นะครับว่า damage มันก็แรงพอสมควรนะครับนะพอไม่ใช่แรงพอสมควรแรงมากๆเลยแหละนะครับนะนี่ก็คือวิธีการลดพลังงานป้องกันนะครับการ combo ลดพลังงานป้องกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นบ้างนะครับนะอย่างไซคลอปนะครับเรามาดูไซคลอปนะครับ แรกๆก็ดูไปนะครับนะแล้วก็เก็บ skill tier สามไปตีมันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าไซคลอปเนี่ยมันฮิวเลือดได้นะครับนะตีเก็บ skill tier สามไปก่อนนะครับนะอันดับแรกนะครับเมื่อ skill tier สามนะครับเต็มนะครับนะไซคลอปเป็นตัวละครที่ไม่ได้มี buff damage อะไรมากมายนะครับเราก็จะกดโค skill นะครับแล้วก็ตามด้วย skill tier สามเลยนะครับนะอย่าลืมดูจอด้านซ้ายนะครับว่า effect gear มันติดหรือเปล่านะครับนะพยายามอย่าให้มันติดก่อนที่ไซคลอปจะกระโดดขึ้นไปนะครับนะให้มันติดตอนไซคลอปกระโดดขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะได้รับ damage เต็มๆนะครับดังคลิปนะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดบอสลดลงตั้งสองหลอดนะครับหลังจากที่ skill อื่นไม่ได้ทำอะไรบอสอิมูนิมาลได้เลยนะครับอย่าลืมว่านี่เป็นชั้น เก้าสิบเก้า และผมใช้ sup แค่ตัวเดียวนะครับนะของไซคลอปนะครับเราก็ทำอย่างนี้นะครับวนไปเรื่อยนะครับวนไปเรื่อยแบบเดิมเลยนะครับนะไซคลอปอาจต้องใช้หลายรอบหน่อยเพราะไซคลอป damage มันไม่ได้แรงมากนะครับ นะครับมาดูตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือ Mister Fantastic นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะลูน่าผมผมลืมอัดนะครับผมไม่ได้อัดแล้วผมลงบอร์ดไปเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับนะเดี๋ยวค่อยโอกาสหน้ากันแล้วกันนะครับลูน่านะครับนะเรามาดู Mister Fantastic กันนะครับ เหมือนเดิมครับนะเก็บ skill tier สามก่อนนะครับแต่ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า Mister Fantastic เนี่ยนะครับนะตัวแกไม่มีฟื้นฟูเลือดนะครับดังนั้นก็ต้องระวังหน่อยตายแล้วตายเลยนะครับตายแล้วตายเลยนะครับนะเก็บ skill tier สามให้เต็มนะครับ เมื่อ skill tier สามเต็มนะครับกดโค skill นะครับแล้วก็กระหน่ำมันด้วยนะครับ skill tier สามนะครับเลือดบอสก็จะลดไหลบุบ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 เลยนะครับโอเค โอเคนะครับเห็น damage นะครับ damage มันแรงมากเลยนะครับนะเห็นว่าบอสที่ผมทุกตัวบอสทุกตัวที่ผมเอาลงเนี่ยก็คือบอสชั้น เก้าสิบเก้า หมดเลยนะดังนั้นบอสที่เหลือระหว่างทางชั้น แปดสิบ แปด เก้าสิบ นี่สบายนะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบ นี่สบายเลยนะครับนะก็หวังว่าการ combo ชุดนี้นะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังปวดหัวเกี่ยวกับบอสนะแก๊งธานอสอยู่นะครับที่ไม่ใช่ธานอสนะครับเพราะธานอสนี่ใช้ไอ้พวกนี้กับมันไม่ได้นะครับก็ไปลองหัด combo กันดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาถามผมได้ในเพจได้ นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนะครับนะเอิร์ธแปดแปดสี่นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ bye bye เอ้ยอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้อินโฟกราฟิกนะครับในการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัด Leader Striker ตัว sub นะครับหรือว่าเอ่อ อินโฟกราฟิกตัวนี้เองนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้แบบชัดๆ ก็สามารถ inbox มาหาผมได้นะครับ ในแฟนเพจนะในเฟซในเพจนะนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเอิร์ธแปดแปดสี่หน่อยนะครับ รวมถึงเฟซเฟซบุ๊กด้วยนะครับนะก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye